เอ๊ะโอ้โห แม่งมีเป็น อาร์ พีจี
เฮ้ยแปลกๆนะ
ไอ้เหี้ย
หาเพื่อนไปทำงานครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้จะลงมาอยู่ที่เซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรวะ ไอ้เหี้ยติดโอ้ เอาติดจริงเอามาแล้วครับ เซิร์ฟ อะไรเนี่ย Waniga อะไรป่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับมีใครบ้างปะฮัลโหล
Waniga roleplay นะครับก็โอเคครับผมมาที่เมืองวันแรกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ยมันพูดที่อะไรกันนักหนาคนดู
วิ่งไปไหนเขานะ
เนี่ยเริ่มรำคาญละไอ้สัตว์
วิ่งไปวิ่งมา
โอเคนะครับอันนี้คือ รับของเด็กใหม่นะครับมารับของเด็กใหม่กันนะครับ ได้เงินได้เคียอะไรนะครับนี่ไงแฟชั่น ลองดูดิเฮ้ย อ่ะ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  อะไรครับน้องต่อยอะไรครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
จะเอาปะล่ะจะเอา เฮียนี่ อ้าวไอ้เฮียเหลือน ซื้อเอ้ยไม่ไม่ได้ด่าซื้อนะครับด่าคนเล่นนะครับ เรามาใส่ของกันดีกว่าจะได้ไม่มีคนตีนะครับ เด็กใหม่อะไรงี้นะครับ นี่ โคตรโก้โคตรอันตรายอะครับคนดู เฮ้ย ธนาคารไทยพาณิชย์เย็ดเค อืมเฟียนะครับเซิร์ฟนี้ เฮ้ยเหี้ยเกือบกูตาย โอเค เอ๊ะ โอ้โห นี่เป็นเนี่ยมีใครอะไรบ้างอะเนี่ย เย้ เป็น จะเป็นเด็กเสิร์ฟอะครับ ไอ้ไม่ทำไมเล็กๆวะคนดู รู้สึกปะ ไม่แม่งเล็กๆทำไมใหญ่ๆวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับตั้งค่าแป๊บนึงนะคนดู โอเคพอดีเลย ว่าเดี๋ยวครับพี่ชายบอสครับ นี่ไงกูหล่อด้วยฮะ ชื่อบอสเหรอวะ บีดุดบูทเฮ้ย <coughs> เฮียอะไรเนี่ยกูหล่ออะไรเนี่ย เฮ้ย พี่ชายตาย ดุดขี้หมาด้วย ชิบหายละ ทำใจดีๆไว้เด้ นี่แล้วก็ตายขี้แก่ นี่ไงหมอใช่ไหมเนี่ยเอา อ่ะ อ่ะ ไม่มีหมอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมอ หมอครับหมอครับมีคนตายครับชุบหน่อยครับ หมอครับ
ที่ไหน
นี่ครับตรงนี้ครับเนี่ยนอนเอเลดอยู่นี่ครับ นอนกระแด่อยู่นี่ครับ โอ้โหหมอกูชุบได้ไหมเนี่ย
ไอ้สิบห้าออกก่อนค่ะ
โอ้โหไล่กูหนีอ่ะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจีบหมอโชว์ หมอชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
ก้นก้นสะดุดอ่ามดมากกว่า
สวัสดีครับคุณหมอน่ารักจังครับ
น่ารักเหมือนคนชมเลย
คุณหมอน่ารักจังอ่ะ คุณหมอมีแฟนนะครับเนี่ย ผมผมผมเป็นแฟนคุณหมอได้นะครับผมดูแลดีด้วยดิ
ไอ้คนไหนวะมันยืมเงินหมอหมื่นหนึ่งอ่ะหมอว่าจะเก็บอันเนี้ยเดี๋ยวมึงเจอไม่คืนกูเนี่ย
เฮ้ย ผมมีห้าพันนะครับหมอเอาเอาไปก่อนได้ปะ
หมอมีล้านหนึ่ง
อ๋อหมอหมอก็ขิงเกิน หมอเดินหนีผมหมอมีใจไหมเนี่ยปกติคนเดินหนีจะมีใจ
ไม่ก็น่ากลัว
อ๋อ หมอกลัวกูล่าล่าสุด
หมอขอสิบบาทหมอ
อ้าวสวัสดีครับคุณหมอครับขอตังค์สักร้อยได้ไหมครับพอดีไปจะไปเติมน้ำมันอูน่าครับ
ผมจะไปซื้อข้าวกิน
เอ้ยอยากได้เงินใช่ไหมจ๊ะ
หมอขา
อะไร
พูดอะไรวะ
ขอตังค์สักร้อยได้ไหมครับโอเค
หมอพูดเชี่ยอะไรคนดู
อ้าว ถ้าอยากได้ตังค์เรียกที่รักทีสิ
กูต้องเรียกมึงไหมเนี่ยอีเวน
โอ้ ล่อกูไปแล้วเอ้ย
เฮ้ยแค่ตังค์หนึ่งร้อยต้องเรียกที่รักเลยเหรอครับยังไม่เป็นไรกันนะดิ
ห่วย
อีเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
แรงไหนแล้วก็
หมอหมอ
ไอ้ที่นี่อยากได้ตังค์อะนี่
หมอครับ
ค่ะว่า
ขอตังค์หน่อย
กูดูมันจีบอะนะอ่ะกูดูเลยอะ มุมมองแปลกๆว่าคนดู ดูดูดูอ่ะ
จะเอาตังค์ก็แค่วางหมวกครับนุ่ม
หิว โอ้ ดูมันพูดอ่ะคนดู
ไม่มีงวกอะหมอมีแต่ใจอะหมอ
ไอ้เหี้ยนี่ก็จีบจังแล้วก็เสียงกูก็ไม่ได้ยินนะเว้ย
ไม่สิหัวใจคุณอ่ะอาจจะไม่อาจจะมีคนอื่นอยู่ไง
ผมมีขันนะครับคุณหมอผมมีขันผมขอนั่งลงตรงนี้ได้ปะเนี่ยนะนั่งลงตรงเนี้ยคุณหมอให้ตังค์แล้วผมมีขันอะ
โอ๊ย หมอนั่งไม่ได้หมอ
จะดูถูกกันว่างั้น
ผมเห็นใจหมอเนี่ยพี่
ไม่หมอนั่ง
อ๋อหมอใส่กระโปรงนะเดี๋ยวผมขอนั่งดูหน่อยโอ้โหโอ้โหอะไรดำๆอ่ะโอ้ขาขนขาไม่เป็นไรครับหมอ
ดู
ทำเสร็จมาตอนไหนนะ
มือหมอสีดำนั่นเนี่ยหมอ
เฮ้ยหมออะไรดำๆมาหมอผมเห็นอะไรดำๆมาหมอ
<laughs>
หมอครับอะไรดำๆอ่ะ
หมอ
ไอ้ดำจริงอะนี่ โอ้โห
หมออะไรอะหมอ
โอ้โหหมอเอ้ย
อะไรอะไรลอกมาหมอคุณคุณ
หมอแล้วผมผมก็ขาวนะครับแต่ทำไม ไอ้ไอ้นั่นดำๆจังอะหมอ โอ้โห
อะไร อะไรลอกมาหมอ
วิ ผัวเขาปะเนี่ย
กูใส่กางเกงครับเอ้ยใครเอ้ยมันมีไอ้ทำไมมันอยู่ใต้ดินนะ
มันมันโผล่ครับหมอไอ้เส้นเส้นอะไรไม่รู้ว่าเป็นหยิกๆมันโผล่มาหมอ
จริงหมอผมเห็นด้วยเนี่ยมีไม่รู้อะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยไอ้ตรงตรงข้างขาข้างในอะหมอมันเป็นหยิกๆโผล่มาหมอ
หลายเส้นแล้วเนี่ยหมอ นะใช่ใช่ไม่ใช่หมอเนี่ยนะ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 
เออเอ้ยแป๊บนึงค่ะปิดไมค์ก่อน
โอ้
เปิดไมค์แล้วปิดไมค์ด้วยนะอ่าไอดีสามหกเองลองออกเข้าใหม่แล้วเกิดสถานะสิมันอาจจะขึ้นมาเกิดข้างบนก็ได้นะ
หมอครับผมอยากเป็นหมอครับจะได้แบบมีหมอได้มีใจมียศอะไรเท่าเทียมกันนะครับพอดีผมเป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ย
อ๋อ รับสมัครหมออาสาพอดีเลยไปสมัครได้นะคะ ไม่ต้องสอบ
อุ้ยตรงตรง
แต่ขอแค่ไว้ใจ Discord ค่ะ
อะไรอะไรคือ Discord ครับพอดีรู้แต่แบบ ดิสยูมิดยูอะไรเงี้ย
โอ้ยตลกว่ะ
รู้จักแต่ I love you อะหมอ
ผมรู้แต่ miss you I love you อะไรเงี้ยแบบสลังเฮโยอะไรเงี้ยหมอ
เออ หมอหัวดับเลยเนี่ย
โอ้โหหมอกู ไอ้เหี้ย
หมอหัวดับช่วยด้วย
เออมันหูดับแต่มันพูดได้อะ
เดี๋ยวรีเกมแป๊บ
อีเวนอีเหี้ยได้ยินไหมเนี่ยไอสัตว์หูดับเนี่ย
สัตว์เหี้ยอะไรไงโง่ไอ้ควาย
โอ้โหโอ้หมอขอโทษ ผมขอโทษได้ไหมหมอผมแบบ ผมนึกว่าหมอหูดับไงผมผมด่าไอ้นู่นเนี่ยตัวนี้ตัวนี้หมอเนี่ยผมด่าตัวนี้ อีเหี้ยเนี่ยเนี่ย ใช่ใช่หมอขอโทษนะ ผมด่าอีอีนั่นอะนู่นอะ ขอโทษด้วยหมอด้วย
มีคน
มีแก๊งไหมล่ะ
มีไม่มี
ผมเป็นช่างครับพี่ผมเป็นช่างครับ
โอ้ โอ้
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยวุ่นวายว่ะคนขอคุยกันสองคนเรื่องธุรกิจร้อยล้านนะครับอย่ายุ่งดิ
เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ออกไปไปไป
เออหลบหลบไปดิพอดีคุยธุรกิจพันล้านกันอยู่
ไปไปไปใส่หมวกบ้องแบ๊วอะมึงอะ
สวัสดีครับพี่
ไอ้เหี้ยนี่เสือกนะนี่ โอ้โหโอ้
พี่ว่าผมเสือกครับพี่
ไม่ไม่ครับผมว่าไอ้คนนู่นนะยืนยืนตรงนู่นนะครับไกลๆนะอุ้ยผมขอโทษได้ไหม ผมขอโทษได้ไหมโอ้โห แม่งมี อาร์ พีจี
เฮ้ยแปลกๆนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เวนนี่มันโก ไอ้ที่นี่โปรอย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับมันมันโปรมันโปรพี่ชาย
พก พกบ้องข้าวหลามมาด้วย
ผมเป็นแอดผมไม่ใช่โปร
เฮ้ยโปโปโปมาบอกเป็นองค์เป็นแอดอะไรเงี้ยโปไง
โปโปโอ้โห
เฮ้ยทุกคนทุกคนรอรอดูนี้นะรอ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 ดูรอดู
ไม่ไม่ดูครับปิดตาอยู่เนาะไม่อยากดูปิดตาอยู่ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ทำอะไรอ่ะพี่พี่ทำ
สวัสดีครับผู้สาวครับ
ว่าไงครับ
เย้ ผู้สาวเสียงน่ารักจังอ่ะ